พ่อใหญ่แดงเพิ่นตัดทำความสะอาดป่ายางเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง ป่ายางเพิ่นก็มีหลายอย่างอยู่ดอกจ้ะ คือแบบว่ามันแล้งเนาะ เพิ่นก็ตัดหญ้าคาจ้ะทำความสะอาดนิดนึง บ่ได้ไปใกล้เพิ่นดอกย้านนั้น ย้านเพิ่นตัดหญ้าแล้วอันนั้นอันนี้มันสิดินใส่ท้ายไกลๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเพิ่นตัดหญ้า เพิ่นก็ค่อยย่างไปเรื่อยๆตัดหญ้าทำความสะอาดป่ายางให้มันแปนไว้จ้า เราคักเราคนคักได้พ่อใหญ่นี่ เราบ่อยู่ซื่อๆดอก เบิดมื้อก็หาแต่แนวเฮ็ด ฮ้อนสิตายแล้วจักหน่อยก็ว่าไปรับลูกพี่น้องเอ้ย ยางก็เก็บโปแล้วจ้าเพราะว่าปิดหน้ายางแล้วมันอัน แห้งมันแล้ง แดงก็ตัดหญ้า ตัดแล้วก็กวาด กวาดเข้าป่าไผ่จ้าว่าซั่นอ้ายเพิ่นก็กวาดเข้าเหง้ายาง มีสองแบบ แต่ว่าเราตัดก่อนแล้วเราค่อยจะเอาคานมากวาด นี่ล่ะจ้าเรากวาดไว้มันก็สิเป็นลักษณะนี้ สิกองโฮมกัน แล้วขนลงไร่ลงนาเด้อพี่น้องบ่ได้เผาจ้ะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพ อยู่ในไร่นาเรา คักของเราอยู่เด้อจ้ะ เอาเนี่ยแนวเฮ็ด ชีวภาพ ตัดหญ้าพู้นแหละ ว่าสิยัดฮอดรูโลงหนึ่งพู้นบ่จัก ตัดไว้มันแปน มันก็เป็นตาเบิ่งได้พี่น้อง เราก็มีทางใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แม่นแน่นี่ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอา ตัดเล็มไผ่กิมซุงออกจากป่ายางให้มันแปนอยู่จ้ะ แต่ว่าตัดไปอ้อมรั้วเนาะ พวกไม้ไผ่นี่มัน มันดี แต่ว่าความคงทนสิสู้ ไผ่อิหยังน้อ ไผ่อิหยังน้อเพิ่นว่า จื่อบ่ได้ บ่แม่นไผ่กิมซุงแล้วจ้ะอีกไผ่อันหนึ่ง ซางม่อน เออ ลำซางม่อนนี่จะมั่นกว่าค่ะ แต่ว่าฝั่งม่อนนี่มีแค่สองกอหนึ่งบ่ บ่ทันได้ขยายค่ะ ไผ่ซางม่อน นี่แหละจ้ะเพิ่นตัด คักของเฒ่าอยู่ได้